ในช่วงนี้นะครับผมเข้าใจว่าหลายๆท่านน่าจะมองหา ฟ้าทะลายโจรที่เป็นแคปซูลกระป๋องนะครับโดยเฉพาะ ที่ผลิตจากของโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับ แต่ว่ามันหายากมากนะครับวันก่อนเขาก็ออกมานะครับชี้แจงว่าวันหนึ่งเขาผลิตไม่ทันนะครับก็ได้ไม่กี่กระปุกเองนะครับ อันนี้เนี่ยผมลองเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขานะครับเขาก็มีให้ลงทะเบียนนะครับเพื่อนำเมล็ดพันธุ์ฟ้าทะลายโจรนะครับมาปลูกได้เองที่บ้านนะครับผมก็ลงชื่อไปแล้วเขาก็ส่งมาให้นะครับมีมาเป็นไปรษณีย์อย่างนี้เลย รอประมาณสัก อาทิตย์กว่าๆก็ได้แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยได้มากี่เม็ดลองนับดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นะครับ14 15 16 17 18 19 20 21ประมาณ21เมล็ดพันธุ์นะครับซึ่ง แล้วก็เขาก็ให้อันนี้มาด้วยนะครับ นี่ นะครับ คู่มือนะครับ วิธีการปลูกนะครับว่าการเตรียมเมล็ดเนี่ยควรแช่ในน้ำอุ่นนะครับโอ้ผมเพิ่งทราบเหมือนกันนะครับ 50-60 องศาเซลเซียสทิ้งไว้ประมาณ1คืนห่อด้วยผ้าขาว ไว้อีก2คืน มีหน้าล่ะก่อนหน้านี้แม่ผมเคยให้เมล็ดพันธุ์มานะครับผมหว่านไปเลย ไม่ขึ้นฮะ แล้วก็เตรียมดินนะครับด้วยการไถพรวนก่อนนะครับสามารถปลูกเป็นแปลงใหญ่ๆปลูกแปลงเล็กผมตอนนี้ผมมีปลูกในกระถางนะครับวันก่อนเนี่ยจริงๆผมมีปลูกลงดินเลยแล้วก็คนที่มาดูแลสวนหลังบ้านให้ผมอะ ถอนไปเฉยเลยผมไม่ใช้บริการเขาอีกเลยนะผมเห็นแล้วแหละแต่ผมไม่พูดเขาถอนเหมือนกับว่าเขาคงคิดว่าผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะนะเขาคงคิดว่าผมคงคิดว่ามันเป็นวัชพืชอะเขาถอนของผมไปเฉยเลยผมเซ็งมากนะครับมาดูกันต่อนะครับ ถ้าพื้นที่ค่อนข้างลุ่มต่ำนะครับควรยกร่องนะครับ กว้าง 1-2 เมตร ผมว่าถ้าง่ายๆนะก็ใส่กระป๋องใส่กระถางก็ได้นะครับ หลุมห่างกัน 30-40 เซนติเมตรเพราะมันมีพุ่มนะครับ แล้วก็รองหลุมด้วยปุ๋ยหมักในช่วงเวลานี้นะครับผมคิดว่าเรา เอามาปลูกไว้เองก็น่าจะดีนะครับ นี่มันมีข้อห้ามใช้ด้วยนะห้ามกินในหญิงมีครรภ์นะครับแล้วก็ให้นมบุตรตำราจีนกล่าวไว้ว่า คนที่กระเพาะม้ามเย็นพร่องห้ามกินนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วผมเข้าใจว่ายาฟ้าทะลายโจรเนี่ยมีฤทธิ์เย็นนะครับ แล้วก็หากเกิดอาการข้างต้นเนี่ยถ้ากินแล้วหน้ามืดวิงเวียนศีรษะมึนงงท้องอืด นะครับ ก็ต้องลดปริมาณยานะครับ นี่ก็ผสมนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับถ้าเราสั่งนะครับ เราลงชื่อแจ้งความจำนงไปนะครับ ทางมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับ ในพระอุปถัมภ์ของพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดานะครับเขาก็จะส่งเมล็ดพันธุ์พร้อมทั้งคู่มือมาให้เรานั่นเองครับ